สวัสดี วันนี้หญิงแย้มีของเล่นใหม่มานำเสนอ นั่นคือของเล่นจากพี่ไทเลอร์อีกแล้วนะคะ Kuron นั่นเอง อันนี้ชื่อว่า Kuron Age เป็นเครื่องนวดยกกระชับผิวหน้า ฟื้นบำรุงลึกถึงทุกปัญหาผิวหน้าได้ตรงจุด เป็นร้อนหน่อยนะคะ แสบลิ้นมาก หน้าตาเป็นอย่างนี้ แดนเวลาเปิดใช้แล้วก็เปิดอย่างนี้ได้เลย ดังตื้อดืด นวดที เอ๊ะ ใช้เขาเรียกว่าใช้ทีเนี่ยก็ประมาณ 4 นาทีต่อ 1 โหมด มันจะมีเป็นโหมด cleansing แต่ยายไม่ค่อยได้ใช้หรอก มันเลือกโหมด cleansing แล้วก็ massaging แล้วก็ nourishing หรือเปล่า nourishing แล้วก็ lifting นะคะ lifting เอาไว้ lift ตรงนี้ แล้วก็มุมปากอะไรแถวนี้นะคะ แล้วก็ whitening ใช้กับพวก whitening ได้ แล้วก็สุดท้ายคือ wrinkle นะคะ เน้นตรงนี้เป็นหลักเลย แล้วก็ช่วงร่องแก้มอะไรเหล่านี้ แล้วก็หน้าผากด้วย มันคือเครื่องผลักดันครีมนั่นเองนะคะ <laughs> เรียกกันง่ายๆ ก็ เริ่มจากนะคะ วันนี้ยายได้รับตัวนี้มาด้วยเป็น Advanced Serum Liposome นะคะ ก็เหมาะกับการใช้กับเครื่อง Kuron นี้อย่างแรงเลยนี่ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าเครื่องนี้ ราคาสูง ราคา ประมาณ 20,000 <laughs> ซึ่ง บังเอิญว่าได้ฟรีมานะ ขอบคุณมากเลยนะ ดีใจอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็สามารถเลือกความแรงได้นะคะ ถ้าหน้าหนาๆอย่างแกก็ใช้ high ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าไม่หนาก็ใช้แค่ low กับ high high low ไม่ใช่พนันนะคะ ใช้กลางๆ medium นั่นเอง หรือใครรู้ตัวว่าหน้าบางก็ใช้ low ก็ได้ แล้วเครื่องนวดเนี้ยนวดร่างกายได้ด้วย นวดนมได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะผิวดีเข้าคอร์สเจ้าสาวแนะนำ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไอออนกับอัลต้า ซึ่งมันก็เหนือความเข้าใจของหญิงแย้นะ <laughs> ก็ใช้เป็นสองอย่างเลยละกันนะคะ พร้อมกัน เริ่มต้นกันที่ massage กันก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ แต่ขอบอกกันเลยว่า ไอ้เจ้าครีมที่ใช้สกินแคร์ต่างๆที่ใช้นะคะ ต้องมีคุณสมบัติ 1 เป็นน้ำ นะจ๊ะ ก็คือเป็นแบบครีมกึ่งน้ำนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วของ Kuron เขาก็จะมีเป็นครีมที่เหมาะกับเครื่องนี้มาให้ อย่างที่2ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์ เพราะว่าถ้ามีแอลกอฮอล์ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเมา ไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องไม่มีนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีแอลกอฮอล์ แล้วก็อย่างที่3ก็คือ ไม่มีน้ำหอม อย่างที่4คือไม่มีสารกันแดด ดังนั้นเราเอามาผลักพวกมะลายเขียวเข้าหน้าไม่ได้นะจ๊ะ ใครใช้ BB มาลายเขียวกันอยู่ก็ห้ามผลักเข้าหน้านะจ๊ะ นี่คือวิธีการนวดนั่นเอง เนี่ยเวลาแตะหน้าปุ๊บมันก็จะเป็นไฟแดงอย่างนี้ กระพริบตืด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 แต่ว่าถ้าเรานวดให้คนอื่นเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องจับที่ร่างกายของเขาด้วย มิฉะนั้น มันจะไม่เกิดประจุไฟฟ้าเข้าสู่ร่างกายของเรา แล้วก็ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือประหยัดถ่านนะคะ มีที่ชาร์จมาให้ ตั้งชาร์จตั้งแต่โทรศัพท์สมัยก่อนเลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่างที่ห้าก็คือ ครีมที่เอามาใช้กับหน้าต้องไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแล้วก็แว็กซ์ นะคะ เท่านั้นไม่พอ คนที่ใช้เครื่องนี้คือต้องไม่เป็นสิวนะจ๊ะ ส่วนวิธีนวดเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีในหนังสือคู่มือ วันนี้ก็นวดเซิร์ฟๆนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราตัดไปอย่างนี้ เราต้องนวดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดแรงจนเกินไปนะคะ กดให้มันแบบรู้สึกว่าสัมผัสกับใบหน้าของเราก็พอแล้ว ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอน massage อยู่ ซึ่งกว่าจะไป massage กว่าจะไป nourishing กว่าจะไป อะไรอีกนะ กว่าจะไป lifting กว่าจะไป whitening กว่าจะไป wrinkle นะคะ ใช้เวลารวมกัน 1 2 3 4 5 5 5 4 20 20 นาทีด้วยกันนะคะ ดังนั้นคนที่มีเครื่องนี้ต้อง 1 สวย 2 รวย 3 ว่าง <laughs> ย้ำนะคะว่าถ้าใครคิดจะใช้เครื่องนี้ต้องสวยรวยและว่างว่างมากด้วยนะคะเราจะบอกว่านี้ไม่ควรใช้กับคนที่เป็นสิว ใครเป็นสิวก็หยุดก่อนนะคะ ควรจะหยุดนะคะ <laughs> แล้วก็ใต้ตาก็สามารถใช้ได้ ด้วยนะจ๊ะ ปลอดภัยดีเรียบร้อย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราถูไปถูมา แล้วเรารู้สึกว่าหน้าเราเริ่มฝืด อย่างนี้ เราก็เอาน้ำแร่ช่วย น้ำแร่ยี่ห้ออะไรก็ได้ หน่อย เข้าจมูกนะคะ ฉีดได้ทั่วหน้าเลย แล้วก็จะลื่นเหมือนเดิมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าเรามีสกินแคร์ที่บ้านอยู่ แล้วเราเช็คแล้วว่ามันไม่มีส่วนผสมอะไรที่แย้บอกมาดังกล่าวก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างมีความสุขเลยนะคะ มัน ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วพอครบ10 นาทีปุ๊บ เครื่องมันก็จะบอกหมดเวลา แล้วเราก็เปลี่ยนใหม่ เอาไว้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวแย้อาจจะทำคลิปพวกนี้ลง YouTube นะคะ เพราะว่าจะมีท่าของมันด้วย อย่างเช่นท่านี้ ก็เป็นท่านวดที่ดีท่าหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องไปตั้งชื่อท่ามันเยอะแยะหรอก เราก็ นวดตามแย้นี่แหละค่ะ The best แล้วนะคะ แล้วก็ความรู้สึกหลังการใช้เครื่องนี้ จะบอกว่า คือยาจะใช้ก่อนนอนเท่านั้น เพราะว่าตอนเช้าจะไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งว่าเมืองไทยอากาศค่อนข้างชื้นนะจ๊ะ ก็ถ้าใช้ตอนเช้าอาจจะรู้สึกเหนียวหน้านิดนึง เนื่องจากว่าเครื่องผลักครีม เฮ้ย ได้ยินไหม อันนี้คือหมดเวลาแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็น nourishing นะคะ ยังใช้ครีมตัวเดิมอยู่ได้ที่อยู่บนหน้าของเรา ถึงเรื่องอะไรนะ <laughs> โอเค ความรู้สึกหลังจากการใช้เครื่องนี้ ก็คือเราใช้เฉพาะกลางคืนเท่านั้น เพราะว่ากลางวันไม่มีเวลาขนาดนั้นตอนเช้านะจ๊ะ ต้องรีบไปทำงานบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ตอนกลางคืน แล้วก็ข้อเสียเครื่องนี้คือต้องใช้ปริมาณครีมค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะ คอนซูมเยอะมากเลยนะคะ เวลา <laughs> กว่าจะครบนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เป็นไร หลักๆเลยยาใช้แค่ massage กับ nourishing หน้าเท่านั้น ดังนั้นทุกคนไม่ต้องตกใจ มีคำถามว่า มีซิลิโคนที่จมูกใช้ได้ไหม ใช้ได้นะจ๊ะ ในกรณีที่แผลแห้งหายสนิทดีแล้ว ใช้ได้ตามปกติเลย แต่ว่ายาไม่มีซิลิโคนบนใบหน้าค่ะ ก็เลยนวดได้อย่างมีความสุขนะคะ อย่างนี้เลย เราอาจจะไม่รู้สึกอะไรหรอกนะ เวลานวดเนี่ย แต่ว่า ครีมมันจะซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังได้อย่างรวดเร็วเลย <laughs> มันซึมจริงๆนะคะ เพราะว่า สมมุติว่าถ้าวันไหนยังไม่ใช้ครีมเนี่ย ตื่นเช้ามาล้างหน้า ก็ล้างได้ตามปกติ ล้างตามปกติเลย โดยที่หน้าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบว่ามันฉ่ำอะ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าใช้เครื่อง Kuron A ตัวนี้ เวลาล้างหน้าเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย หน้าเรามัน moisture มากๆเลย <laughs> เราก็รู้สึกว่าหน้าลื่นตลอดเวลาเหมือนกับล้างไม่หมดสักทีนะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็ล้างหมด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเครื่องนี้ห้ามโดนน้ำ โดนน้ำปุ๊บงานจะเข้านะคะ อย่าลืมต้องสวยรวยและว่างนะคะ ที่จะใช้เครื่องนี้ The best มากๆเลย 20,000 เอง <laughs> ขอบคุณพี่ไทเลอร์มากเลยอ่ะ อย่าคิดว่าถ้าเกิดพี่ไทเลอร์ไม่ส่งมาให้ชาตินี้ยายก็คงจะไม่ได้สัมผัส <laughs> แล้วส่งมาแล้วรู้ราคาครั้งแรกก็ตกใจมากเลยนะทุกท่าน แต่ถ้าใครสวยรวยและว่างมาก เรียนเชิญนะคะ Kuron A the best of Thailand <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน หน้าเริ่มฝืดแล้วค่ะ น้ำแร่อยู่ไหน อ๋อ นี่ไม่ใช่นะคะ นี่สเปรย์ฉีดผม ไม่ได้นะคะ เราห้ามนะคะ น้ำแร่หาย น้ำไหลแห่มาแล้ว หรือเราจะเติมครีมก็ได้ เพราะว่าเราสวยและรวยมากนะคะ เติมครีมบนนี้ ต้องเติมเยอะๆด้วยนะคะ ต้องใช้กับครีมที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแอลกอฮอล์ whitening อะไรต่างๆมากมายนะคะ จริงๆแล้วเขาจะมีหนังสือคู่มือมาให้นะคะ ยังกับคู่มือเอ้ยยังกับโอ๊ยยังกับหนังสือคู่มือรถยนต์เลยทีเดียวนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้แย้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย โอเค ไป <gasps> เฮ้ย